สวัสดีค่ะกะมาพบกับแม่เพ็ญจินดามณีทางช่อง YouTube มื้อนี้กะมาขอหวยจาก อ่าบ้านบุญนคราช ขอหวยจากหลวงพ่อพระเก้าเจ้าที่หรือปู่โสมเฝ้าทรัพย์ มื้อวานนี้ หลายๆคนที่เขามาเบิงมาชมอันช่อง YouTube แม่เพ็ญจินดามณีใครฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางหวยทุกหวยหุ้นทุกหุ้นน้อยทุกน้อยมื้อนี้ฝากห้าน้อยตั้งแต่ห้าน้อยเฉพาะกิจจนถึงห้าน้อยอัน วี ไอ พี แล้วก็ลาวสตาร์แล้วก็ ลาวลาว วี ไอ พี อีกเนาะมื้อนี้ก็ฝาก แนวทางขอจากหลวงพ่อพระเก้าเจ้าที่บ้านบุญนคราช พญานาคทุกๆพระองค์และก็หลวงพ่อเจ้าที่ปู่สมเฝ้าทรัพย์มาเบิงหวยที่มือว่านนี่เนาะ มือว่านนี่หันเข้าไปสอง เข้าไปเก้าสี่หกสี่หกกับเก้าตัวเดียวกันห้ากับสองตัวเดียวกันแปดกับสามตัวเดียวกันมือว่านนี้ อันสิจับเป็นติดคู่เลยก็ได้หรือสิจับอันเป็นอย่างละคู่ให้เทื่อละสองอันเด้อ มือนี่หันมีแนวทางหวยทุกหวยอ่าน้อยทุกน้อยมือนี่หันมีห้าน้อยจนฮอดอันลาวสตาร์หรือลาว วี ไอ พี พุ่นละมือนี่หัน มือว่านนี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มือว่านนี่หันเข้าไป อ่าสองหกสี่สามตัวตรงๆเลยแล้วก็เข้าไปเก้าเก้า เก้าเก้าเนาะ ขอจากหลวงพ่อพระเก้าเจ้าที่หรือปู่โสมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนคราชบ้านเลขที่เก้าสิบเจ็ดทับห้า หมู่สี่ มือนี้มีแนวทางรวยมาให้เมื่อวานนี้เข้าไปสองหกสี่อันนี้ถูกเมื่อวานนี้มือนี้จุดใหม่กำลังจุดกำลังลงกำลังกำลังสี ออกตัวเลขมาออกมาแล้วสิจับคู่เป็นเป็นทางยาวก็ได้หรือสิจับคู่เสลียงก็ได้ จำไว้ว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันห้ากับสองตัวเดียวกันแล้วก็แปดกับสามตัวเดียวกันศูนย์บ่มีตัวคือสี่บ่มีตัวคือ ตอนนี้ธูปคู่หนึ่งให้เทื่อละคู่เด้อสิจับเป็นแนวใดก็ได้สิจับไปทางขวางทางใดก็ได้เด้อ มื้อวานนี้เขาสามตัวตรงๆเลยนั่นก็คือ สอง หกสี่ แล้วก็สอง ศูนย์สองสองเพราะว่าหากับสองตัวเดียวกันแล้วก็แปดกับสามตัวเดียวกันเท่าหมดเลยมื้อวานนี้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็แซ่เป็นสะพานบุญขอฝากช่องแม่เพ็ญจินดามณีแน่เด้อทางช่อง YouTube สิลงหน้าเฟซให้นำลง อัน กลุ่มให้นำและลงเพจให้นำมื้อนี้หั่น ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆออกมาแล้วตอนนี้ ออกมาแล้วตอนนี้ก็คือหกสี่ หกสี่ก่อนเนาะ มีหกฝั่งนี่เป็นหกแล้วฝั่งนี่เป็นสี่แล้วกำลังสิออกมา กำลังสิออกมาเด้อ ออกมาขอให้เขาเอาตัวใดก็ขอให้ออกบอกตัวใดก็ขอให้ได้ทั้งสองตัวและสามตัวเด้อพี่น้องมือนี้หันแนวทางฮานอยทุกนอยจนฮอดลาว วี ไอ พี พุ่นละ จนอยากไปฮอดดาวโจรก็ได้ไปฮอดทางใดก็ได้ให้ตัดเล่นตัดเอามักหวยหยังก็ตัดเล่นตัดเอาตอนนี้ออกมาแล้วฝั่งนี้เป็นธูปอันแรกคือเป็นหกธูปอันที่สองคือเป็นสี่ สี่แล้วก็มาสามบัดนี้ สี่แล้วฝั่งนี้เป็นสี่สาม ฝั่งนี้กำลังสิขึ้นมา ขอจากบ้านบุญนคราชปูญาเด้อขอจากหลวงพ่อปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านบุญนคราชขอจากหลวงพ่อพระเก้าเจ้าที่มื้อนี้ขอให้เขาเอาตัวใดก็ขอให้ออกบอกตัวใดก็ขอให้ได้ให้รวยๆปังๆมื้อนี้ ให้ท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งแล้วแชร์เป็นสะพานบุญแชร์เป็นแนวทางเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปกำลังขึ้นมาเด้อตอนนี้กำลังลงมาแล้วสามอันฝั่งนี้เป็นสี่สามหรือสิเป็นสี่แปดก็ได้ฝั่งนี้เป็น หกแล้ว หกเก้าบ่ เด้อ กำลังขึ้นมา สิตัดเลนเป็นสองคู่ไปทาง ทางคนละฝั่งก็ได้หรือสิตัดลงไปเล่นทางใต้ก็ได้มื้อวานนี้หันมันเป็นจั่งซี้มันสิลงจั่งซี้ มันสิเป็นเก้ากับหกตัวเดียวกันก็เป็นหกสี่แล้วก็เก้าสี่แล้วก็สองสองศูนย์สองสองห้ากับสองตัวเดียวกันจับคู่เสลียงก็ได้สลับไปมาก็ได้มักแนวใดก็เฮ็ดเอาอย่าลืมว่าเก้ากับสองตัวอ่าเก้ากับหกตัวเดียวกันสองกับห้าตัวเดียวกันแปดกับสามตัวเดียวกันศูนย์บ่มีอันคือแล้วก็สี่บ่มีอันคือเด้อพี่น้อง นี่กำลังออกมาแล้ว ขั้นตัวนี้ก็เล่นเด้อมื้อนี้เด้อ เล่นคือกัน เมื่อวานนี้เก่าๆมันก็มาออกอีก เนาะ เก่าๆมันก็มาออกอีกมื้อนี้มันก็สิออกนี่ล่ะเอาสองธูปนี่ล่ะ มันอาจสิมาศูนย์หาบ่นำบ่มื้อนี้มักตัวใดก็ให้ไปตัดเลนตัดเอาจับคู่ไปมาสลับไปมาทั้งข้างทั้งขวาทั้งซ้ายทั้งขวาจับเข้าหากันเอาเด้อขอให้รวยๆเฮงๆปังๆออกมาแล้วหกเก้าฝั่งนี้ออกมาแล้วสี่สามยังตัวสุดท้ายรุ่นตัวสุดท้ายสองตัว รุ่นตัวสุดท้ายสองตัวเด้อพี่น้อง มื้อวานนี้เขาสามตัวตรงเลยผู้ใดอยากได้แนวทางผู้ใดอยากมีโชคมีลาภให้เขามาเบิ่งช่องแม่เพ็ญจินดามณีเด้อมื้อวานนี้เขาอันทั้งหกสี่ทั้งเก้าสี่เก้ากับหกตัวเดียวกันแล้วก็ทั้งทั้งสามตัวสองเก้าสี่สองหกสี่เนาะ แล้วก็สองอ่าศูนย์สองสองกับเขา สี่สามกับเขาแปดกับสามตัวเดียวกัน บ่มีหลายดอกมีส่ำนี้แหละให้แต่ละมือหันไปตัดสลับเล่นเอาโลด คันอยากรวยละเขามาเบิงช่องแม่เพ็ญจินดามณีเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดอัน ให้แน่ มีคนเบิงหลายเท่าใดสิลงให้ทุกมือทุกมือ ตัวสุดท้ายมาแล้วมาลุ้นตัวสุดท้ายนำกันพ่อแม่พี่น้องมาลุ้นตัวสุดท้ายนำกันเด้อท่านผู้ชม มาลุ้นตัวสุดท้ายนำกัน ว่ามันสิมาหยัง มื้อวานนี้หันสองหกสี่เต็มเต็มเลยมาเก้าสี่อีกแล้วก็หกสี่อีกแล้วก็มาสองสองอีกแล้วก็มาศูนย์สองสองก็เข้าสี่แปดก็เข้าสี่สี่สามก็เข้าเมื่อวานนี้ตัวสุดท้ายออกมาแล้ว ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อ ตัวสุดท้ายนี่ ฝากช่องแม่เพ็ญจินดามณีทางช่อง YouTube มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามเดือนหนึ่งปีหกสี่เด้อแนวทางรวยมื้อนี้หัน แนวทางรวยมื้อนี้มันสิมา หกเก้าหนึ่งหกกับเก้าตัวเดียวกันอย่าลืมเด้อพี่น้องหกกับเก้าตัวเดียวกันหกกับเก้าตัวเดียวกัน หกต้องกลับหัว เก้าต้องกลับหัว หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันสามกับแปดตัวเดียวกันเก้ากับหกตัวเดียวกันสี่บ่มีตัวคือ มื้อนี้หันได้มาจังซี่ได้มาจังซี่ ได้แนวทางรวยมาจังซี่ถูกตัวใหม่ได้จังซี่เด้อได้หกเก้าหนึ่งหรือสิเป็นหก หกเก้าเก้าหกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหกหนึ่งหนึ่งหกสามสี่สี่สามแปดสี่สี่แปด เก้าสามสามเก้าสามหกหกสามก็ได้ตัดเลนตัดเอาโลดฟังเบิ่งคลิปให้จบเด้อจังสิฮู้ว่ามันเป็นแนวใดเบิ่งคลิปบ่จบบ่ได้ฮู้เด้ ออกมาแล้วอย่าลืมเก้ากับหกตัวเดียวกัน แปดกับสามตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันมื้อนี้ส่วนตัวอื่นบ่มีอันคือ จะเป็นจัดเป็นเล่นเป็นหนึ่งหกก็ได้หนึ่งเก้าก็ได้หกเก้าก็ได้สามสี่ก็ได้สี่แปดก็ได้ หรือสิเป็น สามเก้าก็ได้สามหกก็ได้อย่าลืมไปกลับตัดสลับเอา สลับไปมาขวางไปขวางมาก็ได้มักตัวใดก็ขอให้รวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังเด้อพี่น้องขอจากหลวงพ่อพระเก่าเจ้าทีปู่สมเฝ้าทรัพย์มื้อวานนี้ได้สามตัวตรงๆเลย แล้วก็สองตัวนำเข้าเมิดเลยอยู่นี่หันมื้อนี้ก็ขอให้ปังปังสามตัวตรงๆเด้อมื้อนี้เด้อหลวงพ่อพระเก่าเจ้าที่อัน ปู่สมเฝ้าทรัพย์ก็ได้ประทานทรัพย์ให้ลูกให้หลานให้ท่านผู้ชมและก็ลูกหลานผู้มีความเชื่อความศรัทธาเด้อขอให้รวยๆเฮงๆปังๆจ้าพี่น้องฝากช่องเด้อมื้อนี้นะ ฝากช่องแม่เพ็ญจินดามณี เอาเท่านี้แหละเอาไปเล่นเอาจังซี่เด้อตัดเล่นเอาโลด มักทางนี้ก็เอาตัวนี้ตัวจุดใหม่เมื่อวานนี้ตัวนี้สิเล่นสิตามตัวนี้นำก็ได้พอหาศูนย์มันยังบ่ออกหาแปดมันยังบ่ออกสามหามันก็ยังบ่ออก เอา